จังหวัดอุบลราชธานีชี้แจงกรณีเข้าใจผิด เหตุตระเวนจับเด็กในพื้นที่อำเภอตระการพืชผล โดยมีการแชร์ส่งต่อกันในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี นายสุริยันบุญพรหม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดง พร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้ชี้แจงกรณีเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 3 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา ได้มีการโพสต์ในสื่อโซเชียลข้อความว่า มีรถยนต์สีขาวหลังคาแคริบอย ปิดฟิล์มทึบไล่จับเด็กในพื้นที่ ทำให้ได้มีการแชร์ต่อๆกันไปมากกว่า 200 แชร์อย่างรวดเร็ว สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านแดง และตำบลใกล้เคียง โดยหลังจากนั้นได้มีการลบโพสต์ เนื่องจากได้มีการติดตามรถคันดังกล่าวจนเจอ และได้มีการโพสต์แก้ไขว่าเป็นการเข้าใจผิดกัน จากนั้นได้เดินทางต่อมายังถนนภายในบ้านสุขสำราญหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านแดง ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุ โดยเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกาวันที่ 3 ตุลาคม 2568 เด็กชายเอนามสมมุติอายุ 10 ขวบ นักเรียนชั้นป.4 โรงเรียนแห่งหนึ่งได้ปั่นจักรยานมาตามเส้นทางเพื่อมาหาเพื่อน และพบกับชายวัยรุ่น 2 คนทำลับๆล่อๆอยู่ข้างป่ามันสำปะหลัง โดยมีรถยนต์ติดฟิล์มทึบจอดอยู่ใกล้ๆ จากนั้นวัยรุ่นทั้งสองคนมีท่าทีเหมือนจะวิ่งไล่จับด้วยความตกใจจึงรีบปั่นจักรยานหนีสุดชีวิต พร้อมตะโกนขอความช่วยเหลือมาตลอดทางจนมาพบกับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านจึงรีบแจ้งเหตุดังกล่าวให้กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดงทราบ จึงได้มีการโพสต์เตือนภัยในสื่อโซเชียลเพื่อรีบเตือนให้ผู้ปกครองคอยระวังดูแลเด็กให้อยู่ในสายตาป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสีย หากเป็นแก๊งลักพาตัวเด็กจริง พร้อมทั้งได้แจ้งตำรวจไว้อีกทางหนึ่งด้วย หลังจากนั้นได้ติดตามรถคันดังกล่าวจนพบในพื้นที่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ 7 กิโลเมตร พบว่าเป็นรถของคนในพื้นที่ ซึ่งขับโดยวัยรุ่น 2 คนได้ขับรถเข้ามาเอาอะไหล่ซ่อมรถอยู่ในหมู่บ้าน และได้จอดรถเพื่อลงมาไล่จับงูสิงที่ตัดหน้ารถ เด็กปั่นจักรยานผ่านมาจึงทำให้เข้าใจผิดนึกว่าเป็นแก๊งจับเด็ก
วันนั้นพวกผมไปเอาอะไหล่ที่บ้านแดงน้อย แล้วก็ขับรถกลับมา แล้วก็เห็นเด็กอยู่ร้านค้า ผ่านมาแล้วก็มาเจองูสิงอยู่ข้างทาง
อือฮึ
แล้วก็จอดรถลงมา มันรีบไง
อืม
ก็ไม่ได้งูสิง พวกผมก็เลยตะโกนบอกเพื่อนว่าเอาแม่หยาเอาแม่
อา อาๆ
เพราะว่าเพื่อนผมชื่อหยา เด็กก็มาถึงเสาไฟต้นนู้นก็ตกใจทีนี้ผมก็ไม่ได้ระแวงว่าเด็กมันจะตกใจขนาดนั้นไง
อืมๆ
พอดีไม่ได้งูสิงที่ตรงนี้แล้วพวกผมก็ ขึ้นรถ ก็ขี่กลับบ้าน เพราะว่ามันเป็นเวลาช่วงเลิกงานก็ไม่ได้เอะใจว่าเด็กมันจะตกใจ
วันนั้นช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาโดยประมาณนะครับผมได้รับแจ้งจากผู้ปกครองและก็น้องนักเรียนคนนี้ครับไปหาผมที่บ้านอยู่ในอาการตระหนกอยู่ตกใจแล้วก็ ยังตัวสั่นอยู่นะครับว่ามีคนสองคน ไล่จับ ตัวน้องเขาก็เลยเป็นที่มาที่ผมแจ้ง เหตุให้ สน.ตระการพืชผลทราบก็เลยลง Facebook เตือนภัยเห็นว่าเป็นเหตุไล่เด็ก ผมก็ห่วงว่าจะเป็นวงกว้างนะครับก็เลยรีบเตือนภัย นี่คือจุดประสงค์ของผมวันนั้นครับวันนี้เป็นมาชี้แจงดีใจนะครับที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นรูปแบบนี้ ไม่ใช่เหตุลักพาเด็กเป็นเหตุเข้าใจผิดก็ดีใจในระดับหนึ่งแต่ว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับเด็ก และก็ผู้ปกครองในตัวผมเองในฐานะผู้นำท้องถิ่นมันเป็นหน้าที่อยู่แล้วนะครับทุกฝ่ายไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอทราบข้อมูลที่เป็นจริงก็อยากให้สังคม ได้ทราบข่าวเหตุการณ์ที่เป็นจริงว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ